นี่ครับ จอดรถหน่อยครับ เฮ้ จอดรถก่อนครับเฮ้ย
จอดรถ
จอดรถ
จอดรถก่อนค่ะ
จอดรถ ตีแขนตีแขน
ตีเลยตีแขนมัน
ตีแขน
ว่าจอดเลยจอดรถมาช่วย
ตีแขน พี่มอไซค์ไปช่วยหน่อย พอดีเห็นได้ยินว่าแจ้งคลิกเป็นอะไรเปล่าครับพอดีขับผ่านผมเลยขับวิทยาวัฒน์อยู่สองคน อ๋อเด็กร้องขอความช่วยเหลือใช่ไหมครับ ครับผมตอนนี้อยู่กำลังจะถึงเขาแก่พระแล้วครับ ขอความช่วยเหลือ
มีใคร ช่วยได้นะ
นี่ครับจอดรถนะครับ นี่ครับ จอดรถนะครับ เฮ้ จอดรถก่อนครับ จอดรถก่อนเป็นไรเปล่า เฮ้ย
จอดรถ
จอดรถ
จอดรถก่อนค่ะ
จอดรถ จอดรถก่อน จอดรถก่อน เด็กยกมือร้องไห้ขอความช่วยเหลือ แล้วก็คนแก่ขับมอเตอร์ไซค์คลิก พยายามจะพาขับหนี ใช่ไม่ยอมจอด โอเคโอเคพี่อยู่หน้าเขาแก่พระอยู่ตีแขนตีแขน
ตีเลยตีแขนมัน
ตีแขน
ว่าจอดเลยจอดรถมาช่วย
ตีแขน พี่มอเตอร์ไซค์ไปช่วยหน่อย
โอ้โหมอไซค์ก็
ตีแขนตีไหม
เอ้ยเขาบอกให้จอดแล้วมึงไม่จอดอ่ะ
จอด
เอ้ย
มาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ย มาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ยเป็นอะไร เดี๋ยวเพิ่ง เอาเนี่ย ขึ้นมานั่งบนรถก่อนรอ
เป็นไรอ่ะ
เขาเป็นลุงหนูแล้วเขามาที่บ้านเขาบอก
จับได้แล้วจับได้แล้ว
ให้น้องสองคนน่ะเป็นญาติของหนูเขาเป็นลุงหนูใช่ไหมคะแล้วเขาก็ให้ลูกของเขาสองคนน่ะไปที่อื่นแล้วเขาก็กลับมาแล้วเขาก็บอกว่า แม่ให้สั่งของอะไรนักหนาก็ไม่รู้เขาให้ไปห้องอีกห้องนึงแล้วหนูก็เข้าไปช่วยเขา
ได้ยินจากวิทยุตำรวจผมก็เลย ขับตามไปดูพอไปเจอรถ ดังกล่าวก็เลยโทรสอบถามทางโรงพักนาจอมเทียนว่าให้ช่วยเหลืออะไรไหมทางโรงพักก็ตอบมาว่า ให้ช่วยสกัดจับหน่อยเด็กขอความช่วยเหลือ หลังจากนั้นก็ ขับตามไปเรื่อยจนตำรวจตามหลังมา ก็ ถ้ามีคลิปก็จะเป็นตามในคลิปครับ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วนะคะ